ว ของขวัญ คืออะไรบ้างคนเขา เอาของขวัญไม่เหมือนกันค่ะ แล้วแต่จะให้นะคะ
ปลาวาฬเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตน
อาจารย์ไม่เรียกร้องอะไรมากนะคะ ก็ ก็เอ่อไม่ไม่ไม่ขออะไรมาก เพราะว่าส่วนใหญ่ เขาจะให้ เป็นของขวัญที่มีหนึ่งคักเขาเรียกอะไรหนึ่งอะไรอ่ะ
หนึ่งตัว
อย่างพวกใจส้มจดหมายรัก อะไรอ่ะที่มันเป็นเลขหนึ่งอ่ะหนึ่งเหรียญเหรอหนึ่งอะไรอ่ะหนึ่งหนึ่งบาทก็ไม่ใช่ เขาเขาเรียกว่าการอะไรล่ะอาจารย์ไม่รู้ แต่ อาจารย์ไม่ได้เรียกนะบางคนเขาก็ให้โดนัทนะคะ อาจารย์ไม่ได้เรียกแต่ขอเป็นของขวัญนะคะ แพรคนคุยชื่อโชกุนเขาจริงจังกับเราไหมคะแชร์หรือยังคะคุณแพร แพรวาแชร์ไลฟ์แล้วหนึ่งเหรียญค่ะอ๋อเขาเล่นหนึ่งเหรียญนะคะขอบคุณค่ะ คุณแพรคนคุยชื่อโชกุนเขาจริงจังกับเราไหมคะคนคุยจริงจังไหม จริงจังนะคะจริงจังนะคะอืม อาจารย์ไม่เรียกของขวัญนะคะจะยังไงก็ได้ค่ะขอให้เป็นของขวัญ แล้วก็เคาะใจเคาะจอแล้วก็แชร์นะคะแค่นั้นเอง ช่วงนี้อาจารย์โดนตกด้วย เอ่อ